เจอกันอีกแล้วค่ะ รถนั่งได้ทั้งครอบครัวบรรทุกได้จุกๆ 5 ตัน คันนี้ Smart Cab ติดคอกรั้วเพลาลอย พร้อมบรรทุก สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับน้องแนนเสรีไทยรถสวยเต้นรถขวัญใจมหาชนค่ะ วันนี้นะน้องแนนจะพาไปดูรถสวยๆหล่อๆคันนี้เลยนะคะ เครื่อง 2.4 Smart Cab นะคะ TOYOTA REVO นะคะ ติดคอกรั้วเพลาลอย พร้อมใช้พร้อมบรรทุก จัดไป รถคันนี้ปี 2020 ไมล์แค่หลักหมื่น คันนี้ดูเลย พร้อมแต่งแม็กคู่หน้าให้ด้วยหล่อๆแบบนี้ และคันนี้เป็นรถ Smart Cab ติดคอกพร้อมเพลา TCPY เพลายอดฮิตของเมืองไทย สายบรรทุกสายซิ่ง รู้ดีต้องจัดคันนี้ TCPY เดิมๆทั้งคัน นะคะก้มต่ำกันนิดนึง เดี๋ยวน้องแนนจะพาไปดูช่วงล่างคันนี้นะคะ ว่าหล่อขนาดไหนนะคะ เห็นชัดๆเลยคันนี้นะคะแหนบหนาๆแบบนี้นะคะ โช้คไขว้มีมาให้นะคะ เสื้อผงเสื้อเพลานะคะดามกระบงกระบะเรียบร้อยนะคะคันนี้รับน้ำหนัก 5 ตันจุกๆเลยทีเดียวนะคะ เดิมๆทั้งคันบอกไปแล้วนะคะ และแถมฟรีไปเลยค่ะค้ำหลบป้ายนะคะหล่อๆนี่ของใหม่นะคะ จัดให้ด้วยนะคะคันนี้ ด้านบนนี่นะคะคอกรั้วนะคะเดิมๆเลยนะคะลายนง liner โตโยต้านะคะเดิมๆทั้งคันเลยสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารกันต่อค่ะ ตามมาห้องโดยสาร Smart Cab คันนี้ 2.4J ปี 2020 Smart Cab เปิดให้ดูเลย นี่ยังไงล่ะ เข้ามาเลยนะคะ คันนี้เป็น J ไฟฟ้านะคะ ห้องโดยสารกว้างนะคะ ครอบครัวใหญ่ครอบครัวเล็กไปได้บรรทุกได้นะคะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องแนนให้ดูเลขไมล์นะคะ รถมือสองต้องดูเลขไมล์ที่บอกไปแล้วว่าไมล์แค่หลักหมื่นนะคะ โชว์นิดนึงนะ 34,948 กิโลเท่านั้นสำหรับคันนี้นะคะ จัดไป เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อค่ะ ตามมาค่ะ ห้องเครื่องคันนี้ มาดูเลยนะคะสำหรับเครื่อง 2.4 นะคะ ตัวนี้เป็น J ไฟฟ้านะเดิมๆทั้งคัน Toyota นี่นะคะรอยพับของฝากระโปรงนะคะ เดิมๆนะคะน็อตยังอยู่ครบทุกตัวนะคะพี่นะแผ่นเพจ Toyota Motor Thailand เรียบเนียนไปกับตัวรถนะคะ เครื่องไม่เยิ้มนะคะ สวยมากคันนี้นะคะ ปี 2020 ด้วยนะคะใครสนใจนะคะ ทักมาเลย แอบบอกราคานิดนึงนะคะสำหรับคันนี้นะคะปี 2020 นะคะ ราคาอยู่เพียง 609,000 บาทเท่านั้นนะคะ และเฉพาะเดือนเมษายนนี้เท่านั้นผ่อนเริ่มต้นเพียง 4,990 บาทเท่านั้นนะคะ เมษายนนี้เท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 4,990 บาทสำหรับรถ Smart Cab ติดคอกรั้วเพลาลอยคันนี้ ใครสนใจโทรมาได้เลยค่ะ 0814999044 นะคะ ขอสายน้องแนนได้เลยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย